โมแป้งใช่ไหมคะอ่าเก่งมากโมแป้งอ่าโมแป้ง อ่ามือข้างวาดแขนออกไปอือ หนึ่งแล้ว สองแล้ว สามแล้วเนี่ย เก่งใช่ไหมมันจะเก่งอัตโนมัติป๋าพอเวลาที่เราวาดแขนไปเนี่ยป๋าเนี่ย เราเก่งแขนเราไม่เป็นแต่ท้องเนี่ยมันจะได้อัตโนมัติเลย เนี่ยเวลาเราวาดแขนท่าง่ายที่สุดในท่านี้
โมแป้ง
นะคะ
โมแป้ง
ท่าถอดเสื้อ ท่าถอดเสื้อเอาเอามือเอาแขนตั้งกันถอดทำเท่าที่ทำได้นะคะ พอเสร็จแล้วก็ปล่อยมือเหมือนท่าที่แรกอะท่าหนึ่งนะคะวาดแขนลงมา อ่า อ่าสอง อ่า สาม อ่าเมื่อกี้ขวาทับใช่ไหมคราวนี้เราเปลี่ยนเป็นซ้ายทับ อ่า
ยืดยืดยืด
เป็นไงคะเริ่มได้เหงื่อแล้วใช่ไหมคะไม่ต้องอะไรมากมายเลยเนี่ยแค่ท่าง่ายๆเนี่ยเหงื่อมาแล้ว อ่า อ่าเสร็จแล้วกันเชียงค่ะ หงายมือ อ่าถ้ากลัวมืออีกข้างไม่รู้จะไว้ตรงไหนเท้าใส่เอวไว้ค่ะหงายมือ วาดขึ้น พอขึ้นมากลางปุ๊บบีบข้อมือนิดนึง กวักไปเลยกวักไปเราจะบริหารหัวไหล่ค่ะหงายมือ อ่า บิดปุ๊บ อ่าครั้งที่สองแล้ว หงายมือบิด ปุ๊บ อ่า เมื่อขวาแล้วซ้ายด้วยค่ะไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่เท่ากันค่ะหงายมือ บิด กวัดไป หงาย บิด กวัดไป เป็นไรคะคุณลูก
ไม่หรอก คุณลุงไม่ไป
อ่า
ไม่ไป
ที่ท่าสุดท้ายค่ะ
พยาบาลก็ไม่
โลกมาเลยข้างนอกเลยบูมมาอือหายใจเข้าอือ
ไป โอ้ไป เออ ผลักออกไป ลุงบอกว่า
เหมือนเหมือนเหมือนขนมจีน
ขอโทษนะคะน้ำลายกระเด็นโดนใคร
เออ ยาย ยายบอกว่า
อ่า
อือ อืม
เก่งมากค่ะเดี๋ยวขอมอบของให้ค่ะ
อืม พี่พัด อืม นะครับ
ใช่มันเป็นท่าอย่างนั้นเรามาผสมผสานกันค่ะ เอาค่ะ รบกวน